วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บตกงาน Thailand Comic Con ปี 2022 เริ่มต้นมาผมก็ต้องขอยนชมปู่ที่อยู่หน้าสยามพารากอนสักหน่อยอร่อยด้วยผมเลียมาแล้วแผลบๆภายในงานนี้ก็จะมีบูธมากมายก่ายกองเลยให้คุณได้ลองมาจับจ่ายใช้สอยกัน แล้วผมก็เดินมาประจันหน้ากับไอ้หนูไคโลเรนที่กำลังทำท่าเบ่งพลัง Force แล้วก็ทำท่าขอทิชชู่หน่อยไม่ไหวละไอ้ที่เบ่งออกมาไม่ใช่พลังแต่เป็นอย่างอื่น ตื่นเต้นเร้าใจกับมัสคอตที่มีความเป็นมิตรสูงมิจฉาชีพหรือเปล่าจะมากอดผมเนี่ยโอ้นี่อาจารย์แดงใช่เลยเนี่ยทรงเนี่ยอาจารย์แดง แล้วผมก็พาตัวเองมาหยุดอยู่ที่หน้าบูธ VTuber ไทยที่เขากำลังมุงดูคนใส่เดี่ยวกันไม่ใช่น้องทักทายแฟนๆ แต่เหมือนเขากำลังเชียร์คนใส่เดี่ยวกันจริงๆนะ แล้วผมก็เหลือบไปเห็นคนที่เขาใส่หน้ากากคือแบบอยากได้อยากได้จะจัดเลยดูหน้าผมก่อนอยากได้เลยดูออกอิจฉานี่อิจฉาก็เลยจัดซะเลยนี่หนึ่งอันไอ้ที่แหลมๆนั่นจมูกนะเว้ยจมูก แล้วก็มาอยู่ดูคนเต้น Just Dance แต่สายตาเฉียบแหลมของผมก็ได้มาเจอกับน้องโลลิต้าคนนี้จะขอเขาถ่ายวิดีโออย่างนี้เลยนี่
เอานะอาจิ้มแก้มหมุนตัวเลิศค่ะ
ของเขาดีจริงๆ สิ่งที่ผมเห็นอยู่นั่นตอนแรกผมคิดว่าเป็นโมเดลขนาด1ต่อ1แต่1ต่อ1มันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ไง1ต่อ1มันต้องคนข้างๆนี่1ต่อ1ของจริงน่ารักด้วย แล้วคุณพระช่วยผมสังเกตว่าผมเดินผ่านน้องอาสกาคนนี้มาหลายรอบแล้วผมก็เลยอยากจะขอน้องถ่ายรูปสักหน่อยแต่พอหันไปอีกทีน้องก็หายไปกับสายลมแล้วไม่รู้น้องหายไปไหนโอ้แต่ไม่เป็นไรคนนี้ผมจำได้นี่เดลี่ควีนใช่ไหมหิวอะไรหิวไอติมเลยเนี่ยเดลี่ควีนนี่ก็เป็นบูธแคปคอมครับให้สู้กับโปรใครจะไปสู้ได้ว่าไม่ไหวและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเลยนะครับผมนั่นก็คือตู้ไอออนแมนขนาด1ต่อ1ซึ่งโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงเลยขอบอกนี่ผมถ่ายมาไว้ได้แค่นี้แหละส่วนตรงนี้ที่เขารุมประชาชีกันอยู่นั่นก็คือมาริโอครับน่าจะเป็นมาริโอปลอมครับของแท้ต้องมีหนวดและหมวกแดงเว้ยข้างๆมาริโอนี่ก็คือพี่อนันดาครับแต่ผมสาบานเลยว่าครั้งแรกที่ผมเห็นนี่ผมไม่เห็นเป็นอนันดานะผมเห็นเป็นโทนี่สตาร์คครับโทนี่สตาร์คเลยแหละตรงนี้ก็เป็นส่วนของคนที่ชอบดูอนิเมะอย่างบูธบิลิบิลิที่มีความงุ้งงี้คุกกี้อาโนเนะเป็นอย่างสูงน่ารักหมายถึงคนนี้นะน่ารักไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่างานแบบนี้เขาจะมีหมวกเกี่ยวข้าวขายด้วยเนี่ยแถวบ้านกูเป็นราชาโจรสลัดกันเพียบเลยถัดมาข้างนอกนะฮะก็จะมีเหล่าฟิกเกอร์ลดราคาที่ชวนให้กระเป๋าของผมแหกและที่สำคัญเลยก็คือบอร์ดเกมตรงนี้ที่เขาทำออกมาโคตรสวยอยากเอาไปวางฟิกเกอร์อะไรไม่อยากเล่นบอร์ดเกมเลยอะแล้วในงานก็เหมือนมีเชื้อทีไวรัสระบาดเพราะว่าต้องมาหวาดผวากับฝูงซอมบี้นี่ถ่ายไม่ทันตอนที่เขากำลังเดินมาง่าผมไม่งั้นแล้วผมหิ้วกลับบ้านไปด้วยแล้วชอบต่อย ต่อย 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 ต่อยคนนี้ไม่เหมือนซอมบี้เหมือนบัดดี้แมรี่มากกว่าแล้วผมก็ได้โดนกัดจนติดเชื้อเข้าให้แล้วนี่ผมไปได้เสื้อน้องหลามาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย สภาพกูไม่เหมือนซอมบี้แล้วเหมือนคนเป็นง่อยอะตอนเนี้ยเดินมาอีกนิดโดนก็เจอดง art toy art toy และ art toy สำหรับสายมูนี่ไม่ควรพลาดเลยโดยเฉพาะแมวบุตรดาเนี่ยโคตรสวยเลยสีทองเป็นประกายแล้วไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าแก้วน้ำใครเขามาวางไว้ก็เลยถ่ายเก็บมาด้วยเพื่ออะไรก็ไม่รู้นอกนั้นภายในงานก็จะเป็นงานเรซินนะครับผมราคาหลักหมื่นหืดขึ้นคอเลยพอเห็นราคานี่ผมก็ทำหน้าเหมือนเรือซันนี่ตอนนี้เขาเรียกผมว่าเอเรน เอเรนที่โดนเตะก้านจ้อยตกใจหมดไอ้บ้า ผมว่าที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือนักสื่อดากนิวตัวนี้เลยที่เป็นไฮไลท์ของร้านไม่กล้าไปเดินเฉียดใกล้เลยเห็นราคากันนะเปล่าซึ่งผมก็คิดว่านักสื่อตัวนั้นเป็นไฮไลท์ของร้านแล้วจนกระทั่งได้มาเจอกับขาขาวๆซึ่งเธอคนนั้นก็คือโบอาแฮนครอกขนาด1 ต่อ 1นั่นเองนะครับผมเห็นแล้วอยากจะพุ่งเข้าไปกอดแต่ไม่กล้าเพราะว่าราคามันแรงเดี๋ยวแตกไปไม่มีปัญญาจ่าย <laughs> ใช่ไหมน้องอาเนียขนาด1 ต่อ 1น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยและนี่ก็เป็นไฮไลท์ footage ที่ผมเก็บมาฝากกันนะทุกคนดูกันไปยาวๆเลยนี่แต่ละตัวขอบอกเลยว่าราคาแรงมากเลยนะฮะตัวละหมื่นตัวละหมื่นขนาดลดราคาแล้วนะเนี่ยดูโบลี่ตัวนี้สิอุ้ยหำไม่ตุงไม่ใช่ตัวจริงนี่ก็โจ๊กเกอร์นะฮะผมโจ๊กหมูนี่แน่นอนต้องมาคู่กับเดลี่ควีนนะฮะโอ้ยกูเรียกเสียเลย และนี่เลยอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากนำเสนอให้กับเหล่าสาวๆได้เจอกันนั่นก็คือเซเลอร์มูนตัวนี้นะครับผมตัวราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับผมกลับมาที่มาทีหลังเซเลอร์มูนทำไมตัวใหญ่กว่าวะสรุปใครเป็นตัวเอกวะเนี่ยคนละไซส์กันเลยนี่อีกตัวคู่เกย์ในขณะที่ผมกำลังเทใจให้กับ4พลเรือเอกนะครับผมก็ได้ไปเจอกับไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างเข้าจังๆเลยบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาหลักแสนนั่นก็คือโกคูร่างอัตตานิยมขนาด1 ต่อ 1นั่นเองนะครับผมดูแล้วทำไมมันเตี้ยกว่ากูจังเลยวะเนี่ยและ1 ต่อ 1ก็มากันรัวๆเลยนะครับผมอย่างลูฟี่ตัวนี้นะครับผมขนาด1 ต่อ 1ซึ่งตัวจริงมันเตี้ยกว่าผมอีกอุ้ยรู้สึกภูมิใจจริงๆสายเกมไม่ควรพลาดกับไซเบอร์พัง 2077 และเช็ดเป็ดดูดิ Assassin's Creed นี่เรียงกันมาทั้งภาคีเลยสงสัยว่าไอ้นี่ตัวอะไรใครก็ได้ที่รู้คอมเมนต์บอกหน่อยปล่อยให้ฝ่าบาท1 ต่อ 1มายืนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเห็นแล้วคิดถึงเลยนะฝ่าบาททีชาร่าและอันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากเลยมันเป็นงาน art เล็กๆ diorama หน่อยๆเนี่ย Jurassic Park นี่มีเสียงมีไฟด้วยนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตู้ไอออนแมนที่อยู่ในงานนะฮะผมเขาก็มีตู้ไอออนแมนเล็กๆมาให้เก็บสะสมกันนะครับผมอยู่ที่กล่องละ900 บาทใครมีทรัพย์ก็ตบกันไปเลยนะฮะเอาเลยและนี่นะฮะก็คือหนังสือนิทานเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีความเป็น diorama เป็นอย่างสูงเห็นแล้วคือแบบกระเป๋ากูสั่นเลยสั่นพับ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 เลยตกกล่องละ1,200นี่โอ้โหเหมาหมดเนี่ยล้มละลายแล้วเขาก็มีช่างสไตล์ artist นะครับผมมาเปิดสตูดิโอแล้ว paint สีให้เราดูกันจ้าๆแบบนี้เลยซึ่งงาน art ของเขาสวยมากนะครับผมดูสิดูดูดูแหกตาดูในขณะที่ผมกำลังดูเซนเซย่าอย่างรื่นเริงบันเทิงใจผมก็ได้ไปพบกับบุคคลท่านนี้ครับเนี่ยคิดว่ามางานจริงๆเห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลยเหมือนชิบหายโอ้โหเสียวสันหลังวาบเลยบอกเลยว่างาน art ของไทยนี่ก็ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันนี่ยักษ์วัดแจ้งเป็นไงล่ะยักษ์วัดแจ้งตรงนี้ก็มีกวนอูด้วยนี่กวนอูออกมานอกงานก็จะมีเหล่าคอสเพลเยอร์ที่โคตรอลังการงานดีนี่เห็นครั้งแรกคิดว่ากาโร่แต่มาดูข้างหน้าแล้วไม่ใช่เฮ้ยดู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 นี่น้องเทพไม้เทพไม้เนี่ยน้องเทพไม้จากเกม Genshin Impact เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าในเกมเขาใช้ iPhone กันด้วยโอ้ยไม่รู้มาก่อนเลยมีแต่คนสวยสดงดงามเห็นแล้วอยากโดนยิงธนูจุงเบยเมกุมินเมกุมินเมกุมินจังเห็นน้องคนนี้แล้วผมมือสั่นเลยอยากจะทำการกลับบ้านเป็นการด่วนเพราะมันชวนให้คิดว่าฮอนี้จะบึ้มหรือเปล่าเนี่ยน้องมาบึ้มฮอหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เนาะไม่ใช่แหละแต่น่ารักดีน้องคนนี้ดูๆแล้วน่าจะคอสไปโทกามานานไม่งั้นนะพกกระติกน้ำไม่เยอะขนาดนี้หรอกน่าจะคอแห้งแน่นอนว่าเชนซอแมนก็มาแต่ถ้าเกิดว่ามีใครครอสเป็นหมาเลื่อยนะโอ้โหผมบอกเลยว่า perfect และ perfect อันนี้ก็เป็นเทพเจ้าสายฟ้าทอที่เพิ่งสะเด็ดน้ำมันมาน่าจะทอดมาได้สักพักละบวมขนาดนี้แต่เท่นะพี่เท่แล้วก็มาปิดท้ายกับพี่คนนี้เลยโคตรเท่นั่นก็คือ ไม่ใช่คูก้าน่ะอันนี้เขาเรียกว่าคูก้า ก็ประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวไปเดินส่องสาวต่อก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะจุ๊บๆ
みんなに一言どうぞ。いつも応援ありがとう。お時間近くあっても、しかしそれは間違いだからよろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイ。じゃあね。